สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ เยาวภาสาเจียนนะคะ อยู่บ้านธาตุนะคะอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะคะ อายุ 51 ปีนะคะ แต่ก่อนนะคะเป็นคนที่สุขภาพไม่ค่อยดีนะคะ ชอบปวดหัวไมเกรนบ่อยๆนะคะ คือปวดหัว ซีกเดียวนะคะ ข้างเดียวนะคะ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งก็คือชอบปวดเข่ามากๆนะคะ เวลาเดินนะคะ ไปไหนมาไหนก็เดินไม่ค่อยสะดวกนะคะ สรุปก็คือเป็นคนที่สุขภาพไม่ดีนะคะ ไปหาหมอบ่อยๆนะคะ แต่มีวันหนึ่งนะคะ ก็มีพี่เขานะคะมาแนะนำวียอนเซ่ให้ทานนะคะ พี่หยกนะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่หยกมากๆ ได้รู้จักตัวนี้นะคะ ก็ทานต่อเนื่องนะคะ เป็น เวลา1 เดือนนะคะ อาการที่เป็นมานะคะ คือปวดหัวไมเกรนนะคะ ก็หายไป ตอนนี้ไม่ปวดอีกเลยนะคะ เข่าที่ชอบปวดแรงๆค่ะ ก็เดินไปไหนมาไหนตอนนี้ก็สะดวกแล้วนะคะ ไม่มีอาการเข่าดังก๊อบก๊อบก๊อบแก๊บอีกแล้วนะคะ เพราะผลิตภัณฑ์ของวียอนเซ่นะคะ ก็ต้องขอบคุณคนที่มาแนะนำนะคะ ที่ทำให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ ไม่ต้องไปหาหมอบ่อยๆนะคะ เพราะผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณ
มีอะไรอยากแบ่งปันกับคนที่ยังไม่เป็นไหมคะ
ค่ะ ก็อยากแบ่งปันนะคะสำหรับคนที่ ปวดหัวไมเกรนนะคะ หรือสุขภาพไม่ดีนะคะ ที่ต้องคอยไป หาหมอบ่อยๆนะคะ ตอนนี้นะคะไม่ต้องไปหาหมอแล้วนะคะ เพราะว่าการที่เรากินยาบ่อยๆ จะเป็นการไม่ดีสำหรับสุขภาพเรานะคะ เรามาแนะนำบียอนเซ่ดีกว่านะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีนะคะสำหรับคนที่ต้องการรักษาสุขภาพนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะสำหรับบียอนเซ่แล้วก็คนที่มาแนะนำพี่หยกค่ะขอบคุณค่ะ
คลิปนี้เอาไปแบ่งปันบอกต่อตามสื่อต่างๆได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ก็อยากแบ่งปันเพื่อเป็นบุญกุศลของเราด้วยนะคะ ที่อยากบอกต่อกับคนที่ต้องการรักษาสุขภาพนะคะ
อนุญาตแล้วเนาะ
ค่ะ อนุญาตค่ะ